และเรื่องหนึ่งที่มักจะเป็นประเด็นก็คือการมีภรรยามากกว่าหนึ่งคน การใช้มาตรฐานในปัจจุบันย้อนหลังไปตัดสินคนในอดีต เมื่อพูดถึงมาตรฐานหรือสิ่งที่จะนำมาใช้เป็นตัวชี้วัดว่าอะไรควรไม่ควร อะไรถูก อะไรผิด ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าคนในยุคหนึ่งเนี่ยสมัยหนึ่งอาจจะไม่ชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และต่อต้านสิ่งนั้น โดยมองเรื่องนั้นเป็นเรื่องแปลกประหลาด เป็นเรื่องผิดศีลธรรม และเรื่องหนึ่งที่มักจะเป็นประเด็นก็คือ การมีภรรยามากกว่าหนึ่งคน ในยุคสมัยหนึ่งของมนุษย์นะครับ ถือว่าการมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติและธรรมดาเอามากๆเลย ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรน่าเสียหายหรือผิดตรงไหนเลยนะครับ แต่พอมาในอีกยุคหนึ่งเนี่ยมนุษย์จำนวนหนึ่งกลับมองว่าการมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมเลยก็ว่าได้นะฮะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะพูดได้ว่ามาตรฐานเปลี่ยนไปตามยุคสมัย หรือเป็นไปได้ว่าในยุคสมัยเดียวกันอาจจะมี2มาตรฐานในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเรื่องการมีภรรยามากกว่า1คน ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดา และไม่มีอะไรน่าเสียหายสำหรับคนในวัฒนธรรมหรือชนชาติหนึ่งนะครับ แต่สำหรับอีกวัฒนธรรมหนึ่งเนี่ยหรือชนชาติหนึ่ง อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจก็ได้ แม้ว่าจะเป็นในยุคเดียวกันสมัยเดียวกัน แต่มันเป็นคนละมาตรฐานไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิสลามถือว่าถ้าให้มนุษย์เป็นผู้วางมาตรฐานกันเองแล้วล่ะก็ย่อมหาข้อยุติไม่ได้อย่างแน่นอน และย่อมเกิดความวุ่นวายและขัดแย้งกันอยู่เสมอๆนะครับ คำถามก็คือแล้วใครล่ะที่จะมีสิทธิ์เด็ดขาดมีอำนาจเด็ดขาดในการวางมาตรฐานในเรื่องต่างๆ เพื่อที่จะให้มนุษย์ทุกคนนั้นได้ยึดถือทำตาม คำตอบก็คือ ผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตมนุษย์ไงครับที่มีสิทธิ์เด็ดขาดในการกำหนดมาตรฐานในเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้มนุษย์เนี่ยได้ปฏิบัติตามกัน โดยมาตรฐานที่พระเจ้าได้วางมานี้ไม่ใช่เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของมนุษย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือไม่ได้เข้าข้างกลุ่มชนใดกลุ่มชนหนึ่งเป็นการเฉพาะแต่เป็นมาตรฐานที่นำมาซึ่งผลประโยชน์แก่มนุษย์โดยรวมการที่ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติมีแด่ท่านได้แต่งงานกับท่านหญิงไอชะก็มักจะถูกนำหยิบยกมาเป็นประเด็นอยู่เสมอๆนะครับแต่ถ้าเราวิเคราะห์ดูแล้วเราจะพบความจริงที่ว่าไม่มีใครเลยก็ว่าได้ในสมัยท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดที่ได้คัดค้านการแต่งงานของท่านกับท่านหญิงไอชะนะครับ แม้แต่ศัตรูตัวฉกาจของท่านที่หาเรื่องโจมตีท่านต่างๆนานาเนี่ยโดยกล่าวหาว่าท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดเป็นบ้าบ้างเป็นนักไสยศาสตร์บ้างหรือแม้กระทั่งใส่ความท่านว่าเป็นหมอดูสารพัดจะกล่าวหานะครับแต่ก็ไม่เคยเลยนะครับผมที่จะหยิบยกประเด็นนี้โจมตีท่านศาสนทูตในเรื่องการแต่งงานของท่าน สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงอะไรครับ มันแสดงให้เห็นว่าคนในยุคนั้นๆเนี่ยในช่วงเวลาของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดที่ได้มีชีวิตอยู่เนี่ยมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติครับ มันไม่ได้มีอะไรเสียหาย แต่พอมาถึงในยุคนี้เนี่ยมนุษย์จำนวนหนึ่ง กลับมองเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดและผิดศีลธรรมนะครับ คือถ้าจะให้ยุติธรรมกันจริงๆเนี่ยถ้าจะพูดถึงมาตรฐานที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาก่อนนะครับ ถามว่ามันยุติธรรมแล้วหรือไม่ ที่จะนำเอามาตรฐานของคนกลุ่มหนึ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยซึ่งมีมาเมื่อไม่กี่ปีย้อนหลังไปเนี่ยนำเอาไปตัดสินการกระทำของคนในยุคเมื่อ 1,400 ปีที่แล้ว ถ้าจะพูดกันเรื่องมาตรฐานก่อนนะครับ โดยที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาก่อน ถามว่าที่ถูกต้องแล้วเนี่ย มันควรจะต้องเอามาตรฐานของคนในยุคสมัยของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดมาเป็นตัวตัดสินไม่ใช่เหรอครับ อย่าลืมนะครับว่าแม้แต่คนในสมัยของท่านนบีมูฮัมมัดเองเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏพบว่าพวกเขาจะเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเสียหายหรือผิดแปลกอะไร ตกลงเนี่ยจะเอามาตรฐานของใครมาตัดสินเรื่องนี้ล่ะครับ จะเอามาตรฐานของคนในยุคสมัยนั้นเมื่อ 1,400 กว่าปีเนี่ย หรือว่าจะเอามาตรฐานของคนกลุ่มหนึ่งในยุคสมัยนี้เนี่ยย้อนเวลากลับไปตัดสินการกระทำของคนเมื่อ 1,400 กว่าปีที่แล้ว ย้ำนะครับว่าที่กล่าวมานี้คือพูดเรื่องมาตรฐานโดยที่ยังไม่พูดถึงหลักคำสอนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ถูกต้องเลยนะครับที่มนุษย์กลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งมาหลังจากท่านศาสนทูตมูฮัมมัดเป็นเวลา 1,400 กว่าปีเนี่ยจะมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้โดยใช้มาตรฐานของตนเองที่เพิ่งมีมาไม่นานนี้มาเป็นตัวตัดสินการแต่งงานของท่านศาสนทูตมูฮัมมัดกับท่านหญิงไอชะว่าเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรม แต่สำหรับมนุษย์ที่เชื่อในพระเจ้าแล้วไม่ว่าจะเป็นคริสต์หรืออิสลามก็ตาม เขาจะไม่คิดมาตรฐานใดๆขึ้นมาเอง โดยสวนทางกับมาตรฐานที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ เพราะถ้าจะเอามาตรฐานที่มนุษย์วางกันขึ้นมาเองเนี่ยคงจะหาข้อยุติไม่ได้อย่างแน่แท้เลยครับ และมันคงจะวุ่นวายปั่นป่วนแน่นอน เพราะว่าแต่ละคนแต่ละสังคม แต่ละวัฒนธรรม ก็มีมาตรฐานของตนเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครกันล่ะครับ ที่จะมีสิทธิ์เด็ดขาดที่จะมีอำนาจในการวางมาตรฐานในเรื่องต่างๆขึ้นคำตอบก็คือ ผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตมนุษย์นั่นไง มีสิทธิ์เด็ดขาด หรือเรียกอีกอย่างก็คือพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ถ้าจะถามชาวคริสต์ทั้งหลายนะครับว่า คุณใช้อะไรเป็นมาตรฐานในการตัดสินความผิดและความถูก บาปและบุญในชีวิตของคุณ ชาวคริสต์ก็จะต้องตอบว่าคัมภีร์ไบเบิล เช่นกันครับ ถ้าถามว่ามุสลิมเนี่ยเอามาตรฐานที่มุสลิมจะต้องปฏิบัติตามได้มาจากไหนคำตอบก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเอง และคำสอนของท่านศาสนทูตมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสมัยที่ประเทศอินเดียถูกปกครองโดยอังกฤษนะครับ ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะปลดปล่อยประเทศอินเดียจากการครอบครองของอังกฤษ โดยคนกลุ่มนี้เนี่ยถูกมองโดยอังกฤษว่าเป็นคนเลว เป็นพวกก่อการร้าย แต่กลับถูกมองโดยชาวอินเดียว่าเป็นคนดีของชาติ เป็นฮีโร่ สมควรจะถูกยกย่อง แล้วนี่ตกลงเราจะเอามาตรฐานของอังกฤษหรือของอินเดียมาตัดสินคนกลุ่มนี้ดีล่ะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์มีมาตรฐานในการตัดสินสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกัน มนุษย์ในยุคยุคหนึ่งในสถานที่ที่หนึ่งไม่อาจที่จะอ้างได้ว่ามาตรฐานของพวกเขาที่คิดกันขึ้นมาเองนั้น เป็นมาตรฐานที่ถูกต้องที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุด และบังคับให้คนอื่นมาปฏิบัติตามมาตรฐานของตนเอง นอกจากว่าเขาจะพิสูจน์ให้ได้ว่ามาตรฐานของเขานั้นเป็นมาตรฐานที่พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงได้เป็นผู้กำหนดมาให้หรือไม่ เพราะสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าแล้ว เขาเชื่อมั่นว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้ดีที่สุดในสิ่งที่พระองค์ได้กำหนดให้กับมนุษย์ ว่าในภาพรวมนั้นจะมีผลดีมากกว่าผลเสียอย่างแน่นอน เหมือนกับที่พระองค์ทรงห้ามเรื่องสุราทั้งที่พระองค์ก็บอกเอาไว้ว่าในสุรานั้นก็มีผลดี แต่ว่าผลเสียของมันนั้นมีมากกว่า ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงห้ามดื่มสุราและสิ่งมึนเมาอื่นๆ แต่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าล่ะ ท่านจะใช้มาตรฐานไหน และมาตรฐานของท่านจะไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ และถ้าไม่ท่านจะแก้ปัญหาเรื่องมาตรฐานที่ไม่ตรงกันนี้อย่างไร จึงไม่ถูกต้องเลยนะครับ ที่จะมีใครพยายามยัดเยียดมาตรฐานที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งมีมาไม่กี่ปีที่แล้วเอามาให้กับชาวโลกได้ใช้ โดยโฆษณาเผยแพร่ออกไปผ่านสื่อต่างๆ โดยพยายามสร้างภาพลบให้มาตรฐานอื่นๆ ที่ไม่ตรงกับตัวเองให้ดูน่ากลัว น่ารังเกียจ อีกทั้งให้ดูแปลกประหลาดไปเลยอะไรอย่างนั้น โดยสร้างภาพให้มาตรฐานที่พวกเขาคิดกันขึ้นมานั้นดูดีดูทันสมัย และทำให้ผู้คนโดยทั่วไปหลงคล้อยตามโดยไม่รู้ตัว และเมื่อได้หลงคล้อยตามไปแล้ว และเห็นดีเห็นงามไปด้วยแล้ว พวกเขาก็จะรู้สึกไม่ดี หรืออาจจะต่อต้านต่อมาตรฐานที่ค้านกับมาตรฐานที่เขาหลงเชื่ออยู่ไปโดยปริยายครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงได้ข้อสรุปว่า 1. ถ้าจะเอามาตรฐานเป็นตัวตัดสินว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรถูกอะไรผิด ก็จะต้องเอามาตรฐานของคนในยุคสมัยนั้นๆ ในวัฒนธรรมนั้นๆ ในชนชาตินั้นๆ เป็นตัวตัดสิน ไม่ใช่เอามาตรฐานของคนในยุคสมัยปัจจุบันย้อนกลับไปตัดสินคนในยุคนั้นนะครับ 2. การที่ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดแต่งงานกับท่านหญิงไอชะเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ผิดมาตรฐานคนในยุคสมัยนั้นเลย รวมถึงถ้ามองในแง่หลักการศาสนาโดยใช้มาตรฐานที่พระเจ้าได้ทรงวางเอาไว้ด้วยเช่นกัน 3. มาตรฐานที่อิสลามวางเอาไว้นั้นคือมาตรฐานสูงสุดสมบูรณ์แบบที่สุด มีผลดีประโยชน์ต่อมนุษย์โดยรวม มาตรฐานของอิสลามคือมาตรฐานที่กำหนดโดยอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงรอบรู้สรรพสิ่ง ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ด้วยเหตุนี้นะครับ มาตรฐานที่พระองค์กำหนดจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะต้องถูกยึดถือและนำมาเป็นตัวตัดสินของมนุษย์โลก อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานสุเราะห์อัลมาอิดะห์นะครับ ในบทที่ 5 โองการที่ 50 ความว่าข้อตัดสินสมัยญาฮิลียะห์ กระนั้นหรือที่พวกเขาปรารถนา แล้วใครเล่าจะมีข้อตัดสินที่ดียิ่งกว่าอัลลอฮ์สำหรับกลุ่มชนที่เชื่อมั่น